สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถสวยๆนะครับ มานำเสนออีกแล้วนะครับ คันนี้นะเป็น Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปรับราคาใหม่นะครับ เหลือ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับมี Honda Jazz มาใหม่นะ สวยมากนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่น ฟรีดาวน์นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ พอดีวันนี้เปลี่ยนจุดรีวิวใหม่นะครับ เพราะว่ารถที่บริษัทมีแทบไม่มีที่จะจอดแล้วนะครับ นี่เป็นสีเทาดำนะครับ หนึ่งจุดห้า วี มีล้อแม็กนะครับ ออปชั่นเยอะมากนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวดูกันที่ด้านหน้านะครับ เป็นรถที่เรียกได้ว่าวัยรุ่นใช้ได้นะครับ ผู้ใหญ่ใช้ดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแฮชแบ็กที่เบาะด้านหลังพับระนาบได้หมดเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว Minor Change หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบห้า นะครับ ไฟหน้า Multi Reflector นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ สลับโครเมียมนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ กันชนด้านหน้านะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ อันนี้ก็จะมีล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบสี่ นะ คันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบสี่ นะครับ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ตรงแก้มก็จะมีไฟเลี้ยวฝังมานะครับ สีแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับ ตัวรถนี่ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ตรงเสา เอ ก็จะมีกระจกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตรงมุมนะครับ สไตล์ Honda Jazz นะครับ กระจกบานหน้าใหญ่นะครับ ก็วิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีนะครับ กว้างมากนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ ตรงมันจะมีปุ่มกดตรงมือเปิดนะครับ ดูนะครับ สีสวยมากนะครับ คันนี้นะ ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของ Honda Jazz คันนี้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แยกกันนะครับ ตรงฝาท้ายกับตรงแก้มท้ายนั่นเองนะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี หลอดเส้นนะครับ ก็จะแยกสองจุดนะครับ มีข้างบนนี้กับตรงข้างล่างนะครับ จะแยกมานะครับ แล้วก็คาดหลังก็เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้โครเมียมนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังสไตล์รถแฮชแบ็กเลย คันนี้รองรับน้ำรองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า นะครับ สวยมากนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจหรือมองหานะครับ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบห้า ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมพาชมข้างในนะครับ คันนี้นะครับโดยรวมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่บริษัทของเราก็มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกรถวันนี้นะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะครับ หก เดือนนะครับ เดือนละ สองพัน นะ คันนี้ก็เป็นกุญแจแบบนี้นะครับ เป็น Smart Keyless นะครับ นี่นะครับ เป็นด้านในของ Honda Jazz นะครับ นี่นะครับ มือเปิดเป็นแผงประตูนะครับ มีปรับกระจกไฟฟ้านะครับ บานคนขับ Auto นะครับ แล้วก็ central lock ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะข้างในก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ ทรงสปอร์ตเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นเว้าๆอย่างนี้นะครับ ลักษณะ นี่นะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ พวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ มีปุ่ม Econ Mode นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Traction Control มาให้นะครับ รถสมัยใหม่นี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม Traction Control ไว้นะครับ การลื่นไถลนะ ระบบ Traction Control จะเปิดทำงานอัตโนมัตินะครับ เราก็พอเราสตาร์ทเครื่องระบบก็เริ่มทำงานเลยตามความเร็วที่เขากำหนดไว้นะครับ ตัวเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ เราก็วางกุญแจไว้แล้วเราเหยียบเบรกแล้วเราก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ วิทยุก็ หน้าจอเรือนไมล์ก็จะแสดงผลทำงานนะครับ เป็นจอไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดปกตินะครับ หน้าจอวิทยุก็จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ เปิดปิด นี่นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ไฟ ไฟขอทางนะครับ นี่นะครับ แอร์เย็นมากนะคันนี้นะครับ ส่วนตัวแอร์ก็เป็นระบบแมนนวลนะครับ ก็จะมีปุ่มแสดงผล เอ ซี นะครับ ด้านล่างก็จะมี power outlet แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับ คอนโซลก็ค่อนข้างหรูนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเครื่อง i Vtec นะครับ เกียร์ ซี วี ที อัตโนมัตินะครับ นี่ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะครับ แถวสองก็แผงประตูก็จะเป็นเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ แล้วก็ สลักสีเทานะครับ ทำให้ดีไซน์ดูแบบ หรูหรามากขึ้นนะครับ นี่นะครับ รถไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ปรับกระจกมองกระจกด้านหลังนะครับ ส่วนภายในนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ ตัวเบาะแถวนี้สามารถพับได้นะครับ เป็นหนังสีดำอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ รถของบริษัทของเราก็ได้ปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูแลอย่างดีฆ่าเชื้อโควิดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดู ด้านหลังของคันนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เป็น สไตล์แฮชแบ็ก ตัวเบาะพับแล้วหน้าเบียวลงไปกับด้านหน้าลงไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับ นี่ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Jazz สวยๆคันนี้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถนะครับ ก็นึกถึงบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะ มีรถสวยๆมานำเสนอมากมายนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่แนะนำนะครับและนำเสนอนะครับ เป็น Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบห้า นะครับ ท่านใดที่สนใจออกรถและรับโปรโมชั่นกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นหนึ่งเลยคือ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ โปรโมชั่นที่สองคือโปรโมชั่นช่วยผ่อน หก เดือนนะครับ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนนะครับ ถ้าเป็นรถตู้ก็จะช่วยผ่อน สิบสอง เดือน ถ้าเป็นรถ รถเก๋งรถกระบะทั่วไปราคา สามแสน บาท ขึ้นไปนะครับ เออ ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ก็จะช่วยผ่อนเดือนละ สองพัน หก เดือนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องควักเงินเลยนะครับ เรา ทำให้ลูกค้าแบบออกรถศูนย์บาท แล้วก็ช่วยผ่อน หก เดือนได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ ธนาคารเกียรตินาคินเขา support ให้นะครับ ช่วยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีนะครับ มีขับฟรี หกสิบ วัน ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ช่วยผ่อน หก เดือนนะครับ หรือจะออกรถวันนี้นะ ผ่อนอีกทีหนึ่งปีหน้าก็คือมกราเลยนะครับ ท่านใดสนใจโปรโมชั่นไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ